สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแกะ หม้อ กาน้ำร้อน นะครับหม้อน้ำร้อน ข้างในมีอะไร ไม่มีอะไรนะครับ มีแต่ เหล็ก คิดว่าเหล็กนะครับ แต่สแตนเลส ซื้อมาก็ ไปขายอย่างเงี้ย เขาก็ไม่อยากซื้อนะครับผมคิดว่า ไม่มีอะไรจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นเหล็กนะครับ นี่ผมซื้อชั่งกิโลมานะครับ จริงๆก็ไม่อยากได้ครับเพราะว่ามันไม่มีอะไร นะครับ เอาไปขายโรงงานของเก่าก็ได้ชั่งกิโลขายครับได้ไม่กี่บาท คิดว่าได้แบบ ไม่คุ้มค่านะครับ นะครับแกะก็ยากนะครับคิดว่า พลาสติกก็ถูกครับ ไม่คุ้มค่า นั่งเคาะอย่างเงี้ย นี่ครับ ก็ได้แค่พลาสติก อันนี้ก็เหล็ก ก็จะออกได้แต่ละอัน นี่ครับ นี่ก็เศษเหล็กครับ ขายเป็นเหล็กครับ นี่ก็จะมีนี่ครับ แบบนี้ แล้วก็ แบบนี้นะครับ แบบนี้ครับ ก็ เอาขายอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ซื้อนะครับ ก็ต้องแกะครับแกะ ผมแกะให้ดูครับ อันนี้บางยี่ห้อเขาก็ชุบสแตนเลสครับนี่ครับ ไม่ใช่เหล็กแท้ บางคนคิดว่าเหล็กแท้ บางยี่ห้อก็เหล็กส่วนมากจะเป็นเหล็กผสมนะครับ เพราะว่าเหล็กแท้นี่แพงมาก นี่ครับแกะตรงนี้ ส่วนในนี้มันจะมีสปริงข้างในครับ ก็ต้องเอาออกเอาไปขายเขาถึงจะซื้อ นี่เขาไม่ซื้อนะครับนี่ครับสปริง ตัวนี้ น็อตข้างในนะครับ ก็ไขออกเลย บางรุ่นง่ายครับ กาน้ำร้อน ไม่มีทองแดงขายนะครับ เสียก็ทิ้งครับ ก็ไม่มีอะไรครับ นี่ก็ ปลั๊กนะครับ หัวปลั๊ก นี่ครับ นี่ครับไม่มีอะไรครับ ก็เสร็จนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ตัวนี้นะครับทำให้มันร้อน นะครับตัวนี้ ก็ถือว่าการน้ำร้อนก็กินไฟพอสมควรอยู่นะครับ ไม่ชอบต้มน้ำกินกาแฟ แต่มันก็สะดวกสบายนะครับ แบบหนึ่งครับ บางรุ่นก็แกะง่ายครับ เหมือนหม้อหุงข้าว แกะให้ดูครับ บางรุ่นก็ยาก ใครจะขายหม้อหุงข้าวนะครับ หม้อหรือว่าหม้อ กาน้ำร้อนหม้อหุงข้าวก็ยัง พอมีมีเนียมขายอยู่ครับ แต่อันนี้ไม่มีอะไรเลยครับนะครับ เสียแล้วก็เป็นขยะ แกะขายเสียเสร็จ นะครับงานของเก่าเขาไม่ซื้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ตามนะครับ